สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ ชาวราศีพฤษภเรามาดูกันนะครับว่า ตัวตนคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับ ตัวคุณเป็นอย่างไร ในช่วงนี้นะ ไพ่บอกว่า สี่ไม้เท้า ตัวคุณตอนนี้ กำลัง ได้มีข่าวดีกำลังมีข่าวดีเกี่ยวกับงานมงคล หรือบางคนที่ทำธุรกิจการงานจะได้มีการร่วมหุ้น ร่วมทุน มีหุ้นส่วนหรือมีการติดต่อการค้าความสัมพันธ์เกิดขึ้น บางคนที่กำลังมีความรักจะกำลังจะมีข่าวดี ในเรื่องของตัวคุณนะ กำลังมีข่าวดี ที่เกี่ยวข้องกับอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาด้วย นะครับ สี่ไม้เท้าเป็นเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงในความรัก ความมั่นคงในการงาน เพราะฉะนั้นตัวคุณตอนนี้นะ ค่อนข้างจะ มีความเสถียรและมั่นคงและมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วนะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้ว แต่มันเป็นแค่ ครึ่งทางสำเร็จมาแล้วครึ่งทาง เดี๋ยวเราต้องมีการฟันฝ่ากันต่อไปนะครับ แต่ถือว่าตัวคุณตอนนี้ค่อนข้างมีความสุขดีนะ สี่ไม้เท้าในความหมายนิยามไพ่ทาโร่สี่ไม้คือการมีความมั่นคงเติบโต มั่นคงเติบโตแข็งแรง keyword จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะ ความสำเร็จชัยชนะหกไม้เป็นเรื่องของงานเหมือนกันนะครับหกไม้การได้รับชัยชนะและความสำเร็จกลับมา แสดงว่า ไพ่ตัวคุณก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของงาน สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นเรื่องของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นราศีพฤษภเรื่องงาน ตอนนี้เด่นมากในเรื่องของความสำเร็จและความมั่นคง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เราจะมาดูในเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบริวาร บริวารในที่นี้ผมหมายถึง เข้าของเครื่องใช้นะ หมายถึงเข้าของเครื่องใช้บ้านรถโทรศัพท์ สิ่งต่างๆเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ใบที่3เนี้ยบอกอะไร5เหรียญถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงยกเครื่อง อุปเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่คุณใช้ รถอาจจะต้องมีการไปอัปเกรดนิดหนึ่งนะ เครื่องไม้เครื่องมือบางทีมันยังไม่สมบูรณ์แบบยังไม่พร้อมหรือว่ามีการเสื่อม สมรรถนะเพราะว่า ในเรื่องของงานมันมีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาแล้วผมมองว่าคุณเองก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆ เพราะว่า5เหรียญที่ขึ้นมาเนี่ยอุปกรณ์มันแย่แล้วใช้มานานแล้วใช้มาเก่าแล้ว มันไม่ไหวบางครั้งต้องไปหยิบยืมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์จากคนอื่นมาด้วยนะครับผม มา ทีนี้แหละ ถึงเวลาได้อัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ นะครับผมรถลาบ้านช่องโทรศัพท์อะไรพวกนี้แหละแต่มันไม่ได้พร้อมกันทีเดียวนะ คุณต้องลองสังเกตตัวคุณก่อนพฤษภแต่ละคนก็มีเหมือนกัน บางคนไปเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่บางคนไปเปลี่ยนรถใหม่บางคนก็แค่เปลี่ยนอะไหล่ บางชิ้นเช่นเปลี่ยนยาง เห็นไหมเปลี่ยนยางเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอะไหล่บางส่วนที่มันเก่าชำรุดทรุดโทรมเสียหายนะทีนี้พอเราประสบความสำเร็จในงานแล้วทีนี้เราต้องมาดูแลเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ใช่ไหมมาซ่อมบำรุงกัน โอเคละทีนี้เรามาดูต่อ ตำแหน่งใบที่4การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างไรการสนับสนุนช่วยเหลือของคนรอบข้างมีไหมดวงคุณอ่ะ เหนื่อยยากลำบากไหมหรือว่ามีคนช่วยเหลือ การสนับสนุนช่วยเหลือของคุณนะครับตอนนี้นะครับต้องช่วยเหลือตัวเองนะ วางแผนคิดอะไรทำอะไรให้รอบคอบ ต้องวางแผนตัวเองละทีนี้สิ่งที่ต้องระวังในตำแหน่งนี้คือ คนใกล้ชิดระวัง อย่าไว้ใจคนใกล้ชิดให้มากจนเกินไปอาจจะต้องแบบว่าคุณอาจจะต้องตรวจสอบเองนะ ในตำแหน่งนี้การสนับสนุนการช่วยเหลือแหละบางครั้งเขาไม่ได้ช่วยเราแต่เขาก็มาเอาของของเรา ราศีพฤษภอันนี้คุณต้องเช็คให้ดีต้องระวังให้ดีครับอย่าเผลอไผลนะเพราะว่า สินค้าของเราเงินของเราอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างของเราอาจจะถูกยักยอกถ่ายเท นะครับบางทีเราซื้อหามาด้วยความยากลำบากแม้คนอื่นเขาก็เอาเราไปใช้ฟรีๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้องมันไม่ยุติธรรม ในตำแหน่งนี้ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษนะครับต้องช่วยเหลือตัวเองมากๆนะอย่าไหว้วานใครหรืออย่าขอความช่วยเหลือใครเพราะว่าเขา อาจจะไม่ได้ช่วยให้เราเต็มที่ 100% เขาก็หวังผลประโยชน์จากเราด้วยเช่นกัน นะครับจากการหวังผลประโยชน์จากเขาเนี่ยมันจะทำให้เราเสียหาย โอเคนะต่อไปเรามาดูตำแหน่งนี้กัน ความสุขในชีวิตความสุขในช่วงนี้คือเรื่องใด ความสุขของคุณที่สัมผัสได้ในตอนนี้นะ ความทรงจำครั้งเก่าคนเก่าๆคนเดิมๆบุตรบริวารลูกหลาน นะมีความสุขอยู่กับสิ่งเหล่านี้ละบุตรบริวารลูกหลานคนเก่าๆคนที่เคยรู้จักมีเรื่องของการแบ่งปันมีเรื่องของการให้ นะนี่คือความสุขของคุณเล็กๆน้อยๆถ้าคุณมีโอกาสช่วงนี้นะครับ คนเหล่านี้เขาอาจจะนำพาความสุขนำพาโชคลาภนำพาปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างมาให้เรานะ บุตรบริวารลูกหลานคนเก่าๆมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน อย่างนี้ก็ได้นะเราพยากรณ์อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ เรามีความสุขกับการที่ได้อยู่กับเด็กน้อยบุตรหลาน หรือคนที่อายุน้อยกว่าเขาจะให้ความสุขกับเรานะครับ นะ ช่วงนี้ก็อยู่กับเด็กๆนะคนที่อายุน้อยกว่าค่อนข้างจะมีความสุขแล้วล่ะเพราะอยู่ในตำแหน่งดีด้วยทีนี้เรามาดูกันความสำเร็จในช่วงนี้ความสำเร็จของชีวิตในช่วงนี้คือเรื่องใด มีโชคมีลาภกับเขาบ้างไหมความสำเร็จในช่วงนี้คืออะไร ถ้าเราลงมือทำอย่างจริงจัง ลาภอยู่ที่ตัวเราความสำเร็จอยู่ที่ตัวเราโชคก็อยู่ที่ตัวเรา ยิ่งทำมากก็ได้มากอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวตัวเรานี่แหละคือโชคลาภละไปไหนมาไหนทำอะไรคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โชคลาภอยู่ที่ตัวเรานะครับราศีพฤษภนะไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่ต้องไปค้นหาอะไรเลยตัวเราทำให้มีค่าทำให้มีราคา ใช้ความสามารถของตัวเอง ในการผลิตเงินใช้ความสามารถของตัวเอง ในการสร้างคุณค่าและความสำเร็จนะครับ โอเคจบแล้วนะครับกับชาวราศีพฤษภนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ